โอ้ยมันอะไรมันจะงามขนาดนี้เนี่ย ดกเจ้าพระยา นี่แหละเขาเรียกว่าดกเจ้าพระยาครับพี่น้อง ดกสมชื่อครับพี่น้อง โอ้ยมีแต่รวงข้าวเลยโอ้ยโอ้ยสะออนหลายพี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> เห็นห้าสี่ห้าหนึ่งงามแล้วมาดูตรงนี้ โอ้ยมัน
วันนั้น
อ่าไอแต่ห้าสี่ห้าหนึ่งมันจะแน่นกว่านะครับ มันจะแน่นแบบไม่มีที่แทรกเลยเม็ดนะฮะแต่ว่าอันนี้ห่างอยู่แต่ว่ารวงมันใหญ่กว่า
วันนั้นผม
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยมันงามแบบชนิดที่ว่าไม่เห็นไม่เห็นอีดีดไม่เห็นหญ้า นี่แหละครับเขาเรียกว่าทุ่งรวงทองครับพี่น้องครับ
ใช่
<laughs> โน่นครับ
กำลังถอดสีแล้ว
เจ้าของกำลังให้สัมภาษณ์แมนใบหยกสัมภาษณ์เจ้าของอยู่กวานใบหยก
วันนั้นมาวันนั้นมา
อ่า
ข้าวยังไม่เสมอกันแล้วก็เอากิ่งทองมาให้ลุงแกฉีด
อ่า อ่าอ่าฉีด
ข้าวเสมอขึ้นปุ๊บเลยทีเดียว
ขึ้นเสมอเลย แล้วออกรวงเสมอกันหมดเลย
ใช่ ออกรวงเสมอกันเลย
นี่แหละมันสุกพร้อมกัน
อ่า
อ่า มันไม่เสียหายไง
นี่ครับ กิ่งทองครับนาโนเอนไซม์
อ่าเนี่ยครับ กิ่งทองเนี่ย ดีอย่างตรงที่ว่าเขาให้ข้าวออกรวงเสมอกัน
อ่า
อ่า ไม่มีข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แล้วก็เม็ดแข็งเม็ดเต่งนะกำลังก้มครับพี่น้องครับ โอ้โห นี่กำลังออกรวงข้างหน้าข้างข้างบน โอ้ยออดซอนหลายพี่น้อง นี่ครับ โอ้โห นาลุงแดง
หนึ่งพันหนึ่งพัน
ห้าสี่ห้าหนึ่ง อันนี้ลุงทัน
นี่
อันนี้ลุงทัน อ่า เก้าห้าครับ ดกเจ้าพระยา โอ้โห นี่ครับ เอ่อ ไม่มีข้าวดีด ไม่มีนกหนูแมลงใดๆทั้งสิ้น
นี่แกหยดยาอะไรไหม
เอ้า แกปล่อยน้ำเหรอ แกปล่อยน้ำจากทุ่งข้างบน อ่า สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งมากับแมนใบหยกครับ อ่า มาที่หนองแคสระบุรีนะครับ มาดูข้าวกขเก้าห้าดกเจ้าพระยาครับพี่น้องกำลังสูบน้ำเข้า ดูรวงครับดูรวงเอ้ยดูรวงซะก่อน
ทุ่งรวงทอง
ดู ดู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 ครับนี่กำลังสูบน้ำเข้าครับพี่น้องครับนี่ครับ
พอดีว่ามีจ้าต้น
อ่า ข้าวดีดแปนเอียดแตดแล้วพี่น้องไม่มีจักต้นเลยข้าวดีดอ่ะแปนแอดแตดเลยแปนเดือดเตือดโอ้นู่นลุงแบกกันนู่นน่ะ เอ๊ะลุงบอกว่าเขาไม่ดีแกแบกได้ไงวะน่ะอ่าเดี๋ยวทักทายกันหน่อยผ่านปุ๋ยครั้งแรกนี่ก็คืออายุข้าวสิบห้าวันกขเก้าห้าเจ้าพระยาดกเจ้าพระยาเอ่อหลังจากนั้นฉีดกิ่งทองเอ่อกี่กี่วันฉีดกิ่งทอง
ยี่สิบมื้อฉีดได้แล้ว
อ๋อยี่สิบมื้อข้าวอายุยี่สิบมื้อยี่สิบวันนะครับฉีดกิ่งทอง
หลังจากใส่ปุ๋ยสองสามมื้อ
หลังจากวันใบหยกไปสองสามมื้ออ่า ก็ฉีดท่วนกิ่งทอง โอ้โห แล้วทีนี้ฉีดครั้งเดียวเลยเนี่ย
นี่ฉีดสาม
สามครั้งแล้ว
สามครั้ง
นี่จนมันออกรวงนี่คือสามครั้งแล้ว โอ้มันออกรวงแบบ นี่ยังออกไม่สุดนะเนี่ยนะมันออกไม่สุดนะมันแค่เอาปลายออกมาเฉยๆเนี่ย
ติดหนาว
อ๋อติดหนาวโอ้มันกระทบหนาว
ติดหนาวติดลม
โอ้มันเลยเลื่อนเลื่อนเวลา
เออเขาไปติดหนาวติดลมนี่
เออมันติด ติดหนาวติดลม
เขามันสิได้
อ่า
สามเก้าสิบมื้อแล้ว
แถมมีฝนอีก <laughs> มีทุกอย่างทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝน
ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งลม
<laughs> โอ้มันก็เลยออกรวงซาเนี่ย
อืม
แต่ว่ามันออกมาเนี่ยพอใจป่ะนี่
อืมพอใจอยู่
<laughs> พอใจอยู่ว่าท่านรวงมันใหญ่เลยรวงอย่างงามนี่น้องเอ้ยเดี๋ยวดูครับ นี่ครับแล้วข้างล่างนี่ยิ่งโอ้โหดูไอ้ไอ้ข้างล่างนี่มันคือออกก้อนวาดก้อนติ
มันพร้อมกันละ
ก้อนพร้อมกันโอ้ตรงนี้มันได้น้ำดีเนาะ
อันนี้ใช้ใบเออใบยก
ไปยกโอ้มันออกแบบสะพังเลยครับพี่น้องครับ
อันนี้ไม่ได้ใช้
โอ้ข้างบนนี่ใช้กิ่งทองอย่างเดียว
เออ
ฉีดกิ่งทองสามรอบนะครับเปรียบเทียบดูที่ว่า ฉีดกิ่งทองนะครับเนี่ยครับฉีดกิ่งทองอย่างเดียวสามรอบ
เออ
อันนี้คือหว่านใบหยกด้วย แล้วก็ฉีดกิ่งทองจักรอบ
สาม
สามรอบคือกัน โอ้โหมันออกเสมอกันมันออกเสมอกันเลยนะ โอ้
ถึงว่าอันนี้มันทำไมพุ่งกว่า
เออมันพุ่งออกเสมอกันหมดเลยนะครับพี่น้องครับโอ้โหนี่ครับเจ้าของนาบอกโอ้โหประทับใจครับมันออกเห็นแต่รวงเอ๊ะข้าวพันธุ์นี้มันเห็นเห็นแต่รวงไม่เห็นใบเนาะ
ที่เบื้องของเขามันเห็นเห็นแต่ใบ
มัน จริงๆมัน
<laughs> ดูของเขาไม่เห็นแต่ใบ
อ่า
แต่ของเรามันทำไมเห็นแต่รวง
มันต้องมีใบนะนะลุง
มันเป็นอย่างยังเห็นแต่ห่วงว่ะ
<laughs> มันเป็นหนังก็เห็นแต่ห่วง
ว่าเขา เขาเอาเขาปลูกไว้ผิดบ่วะ
<laughs>
แม่นบอกลุง
อันนี้มันพันไม่ใช่พันดูใบนะเดี๋ยวมันดูรวง
อัน
เออ
อันตัว
พันโชว์รวง
ตัวรวงแล้ว
เออมันโชว์รวงว่ะ
ไม่ได้โชว์ใบ
เออมันไม่ได้โชว์ใบ <laughs> โอ้ไม่ได้โชว์ใบพี่น้องโชว์รวงครับ
อยากมันอยากให้คนเห็นไงโชว์รวง
โอ้โห เออพันโชว์รวง <laughs> เก้าห้าได้โชว์รวงครับพี่น้องครับ ออกไม่เคยเห็นเลยพันโชว์รวง
เอาไปท้ายของเขา
<laughs> โอ้ย
เห็นว่ามันออกได้ใบ
ใบมันใหญ่กว่านี้นะลุง
ใบใบมันมีแต่ใบรวงมันอยู่ใต้ใบ
ใช่
อันนี้มันแม่นหมดแล้วมัน
เออ
ไอแปลงของพี่นุกูนะลุง
เขาปลูก
เออคือมันจะออกใต้ใบ
เขาปลูกมันมั่วมันหรือเปล่าวะ
เห็นแต่รวง <laughs> แต่ของเราทำไมมันเห็นแต่รวงไม่เห็นใบ
โต นะโตก็ไปซื้อเขาปลูกเนาะ
<laughs> เออ
จักเขาว่าเก้าหาก็เก้าหาก็เขา
เออ เอาหาน้ำเขาน้ำมันพันแนวไหนสิ
เออ
ไม่รู้ก็จัสมินเบอร์ห้าเลยลุง
<laughs> โอ้ มันออกมาแบบโอ้ยดูครับพี่น้อง พันโชรวงครับไม่เห็นใบเลยเห็นแต่รวง ลุงยังงงเลยมันเอาข้าวไอ้พันข้าวให้ผิดหรือเปล่าวะ